เฮ้ยมันมีเรื่องดาราเมาส์มอยกันเว้ยเฮ้ย มีเรื่องดาราเมาส์มอยรู้จักหม่ำจ๊กมกไหม ตลกดังอะตลกดังหม่ำจ๊กมกน้ำตาท่วมบอกรักลูก เผยเตรียมขายสมบัติแบ่งมรดกไม่อยากให้ลูกทะเลาะกัน นี่มาฟังเรื่องพี่หม่ำจ๊กมกกันหน่อยดิมันเกี่ยวกับมรดกอะไรอีกแล้วเนี่ยช่วงนี้มรดกทำไมมันเป็นประเด็นบ่อยจัง ต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่มันมีการสัมภาษณ์กันมาเนี่ยนะฮะ ก็มีการพูดถึงเรื่องมรดกของหม่ำจ๊กมกนะครับ หม่ำจ๊กมกเนี่ยเล่าไว้ในรายการแห่งหนึ่งนะครับบอกกับภรรยามดชื่อคุณมด ไม่ได้มีงานแต่งงานหนีมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพมีน้องเอ็มตอนอายุ21ปีตอนนั้นทำงานทุกอย่างเป็นเด็กยกของ เด็กในคณะดนตรีอยู่ห้องเช่าเล็กๆจากนั้นได้มีโอกาสอยู่กับตลกคณะพิเทพโพงาม ได้จับเงินแสนเป็นครั้งคราว เดือนหนึ่งทำรายได้ 3-4 แสนบาทย้ายจากห้องเช่ามาอยู่ห้องสวีท2ห้องนอนชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆและในบางช่วงในการพูดคุย กับคุณหม่ำจ๊กมกก็ได้บอกว่าตอนนี้ตนอายุเยอะแล้วก็มีความคิดจะขายทรัพย์สินแบ่งให้ลูกๆทุกวันนี้บอกเมียตลอดว่ารู้ว่าตัวเองอายุมากจะไล่ขายทรัพย์สินนะ เอาเงินมากองไว้เผื่อตัวเองไม่อยู่แล้วจะได้ทำให้ลูกๆไม่ทะเลาะกัน เขาก็บอกว่ากูแบ่งเลยเพราะเอ็มมีผัวแล้วมิกนั้นมีเมียแล้วความคิดมันต่างกันแบ่งกันออกไปหารครึ่งเลยจบเอาทนายมาดูแลทรัพย์สินกูเท่านี้แหละมีเท่านี้เหลือเท่านี้นะมึงแบ่งกันคนละครึ่งให้หมดคิดไว้แล้ว มันไม่แน่มึงคิดว่าตัวเองแข็งแรงมึงขับรถออกไปมึงอาจจะตุยก็ได้ใครจะไปรู้นี่ คุณหม่ำพูดไปแล้วก็เสียน้ำตาไปเนี่ยนะเรื่องการแบ่ง ของคนอื่น ป้าเผือกเรื่อง ของตั้มอยากดูข่าวแบบเงียบๆมั่ง ไม่อยากเป็นแหล่งข่าวอยากดูแบบเงียบๆมั่ง เห็นบอกคนสนิทชื่อโอใช่ไหมคนสนิทชื่อโอมาไหว้คุณสนธิใช่ไหมเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวขอเอาเรื่องหม่ำก่อน ทีนี้หลังจากที่คุณหม่ำออกมาพูดเรื่องการขายสมบัติเพื่อจะแบ่งให้ลูกๆเนี่ย คุณการเมียของพี่เสกโลโซเรา พี่การนี่ทำไมรู้หลายเรื่องนะเวลาในวงการบันเทิง การเมียเสกก็ออกมาโพสต์ข้อความหลังหม่ำจ๊กมกเตรียมไล่ขายทรัพย์สินเอาเงินมากองไว้แบ่งมรดกหารครึ่งมีอาการออกมาโพสต์นะครับบอกว่าใครจะด่าดราม่าก็มาแล้วค่ะความเห็นส่วนตัวจำเป็นปะต้องเหมือนใครอ่านบทสัมภาษณ์แล้วมันย้อนแย้งแปลกๆอาจจะคิดเองแต่ขอแชร์เฉยๆไม่ได้คิดอะไรเพราะไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้วแค่แปลก อ้าวเมียพี่เสกโลโซมาจับความแปลกอะไรของหม่ำจ๊กมกแล้วเนี่ยหนึ่ง เตรียมขายทรัพย์สินออกเป็นเงินสดทั้งหมดและเอามาบวกลบคูณหารหารสองเพื่ออะไร ทรัพย์สินมีค่าอยู่แล้วไม่ต้องขาย ใครอยากได้ก็ให้คนนั้นไปก็บันทึกลงไปในพินัยกรรมให้มันจบ 2แปลกมากที่ไม่จดทะเบียนสมรสให้ภรรยาสรุปเคยรักเขาบ้างไหม มันทั้งเกี่ยวกับเรื่องเงินและทรัพย์สินทรัพย์สมบัติและพิสูจน์ความจริงใจที่คู่ชีวิต รอจนจะตุยแล้วเนี่ยยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสคล้ายๆต้องการมีอำนาจใหญ่อยู่คนเดียวกับครอบครัวเนี่ยนะมีบัตรเครดิตอยู่คนเดียวอยากรูดซื้อก็ค่อยให้ไปซื้อ ให้ไม่ได้มีอิสระให้เขาเลยคือบอกประมาณว่าเมียหม่ำไม่ได้มีอิสระทางการเงินเหรอ พี่การเขาว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่เคยเกลียดหรือว่าไม่เคยไม่ชอบอ่านแล้วคิดอย่างนี้ คำเขาก็จะแปลกๆหน่อย3และไอ้คำพูดเนี่ยได้ยินแม่งทุกคู่ค่ะถ้าพ่อตุยดูแลแม่ด้วยมันเป็นคำบรรทัดฐานเฉยๆ แล้วไม่จดทะเบียนให้เมียแต่บอกลูกมีคู่ชีวิตแล้วไม่อยากให้ทะเลาะกันแต่เมียไม่มีสิทธิ์ในอะไรเลยแล้วถ้าทั้งสองคนเขาไม่ได้ทะเลาะกันแต่ทิ้งเมียคุณไว้เป็นคนแก่ที่บ้านสบายใจเหรอมีใครเขาทำกันความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าไม่เห็นด้วยก็ต้องเปิดผ่านไม่ต้องมาพูดจาเตอะเทอะดราม่า จริงๆมันก็เป็นเรื่องของพี่หม่ำเขา แต่ถ้าคุณการอยากจะเข้าไปยุ่งมันก็ธรรมดาล็อกสตาร์ชื่อดังเมียล็อกสตาร์ชื่อดังก็ต้อง อยาก พูดถึงในวงการบันเทิงคนมันรู้จักกันเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่คำว่าพินัยกรรมปรากฏอยู่ในหน้าสื่อพินัยกรรมหมายถึงอะไรพินัยกรรมเนี่ยอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์เวลาที่เจ้ามรดก มีทรัพย์สินเยอะอาจจะเป็น พันล้านหมื่นล้านแล้วต่อมาเนี่ยมันมีเหตุจะต้องแบ่งเราเป็นเจ้าของทรัพย์สินต่อมามีคนที่เจ้ามรดกหรือว่าผู้ที่ตุยไปแล้วเนี่ยเขาอยากจะแบ่งทรัพย์สินให้เขาก็จะทำเป็นพินัยกรรมไว้เพื่อเวลามีเรื่องสมมุติเจ้ามรดกไม่อยู่มันก็จะจัดการตามพินัยกรรมพูดถึงพินัยกรรมพินัยกรรมมาดามอ้อยที่ให้ทนายตั้มดูแล อยู่ๆกลายเป็นประเด็นเฉยคือคำว่าพินัยกรรมเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องทำนะครับคือถ้าทุกคนไม่ทำเนี่ยตามหลักกฎหมายมรดกก็จะต้องแบ่งทายาทโดยธรรม ตามหลัก สายโลหิตมีอะไรถ้าลำดับหนึ่งก่อนลูกถ้าพ่อแม่ยังอยู่ก็มาแบ่งเสมือนเป็นลูกพ่อแม่เมีย น้องชาย คือมันไล่สายเลือดกันแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะไปจบที่ลูกลูกถ้ามีลูกเนี่ยนะครอบครัวไหนมีลูกเนี่ยลูกก็ขวาดไปหมด ญาติคนอื่นจะไม่ได้ถ้าดูตรงนี้ว่ามีลูกหรือไม่มีลูกเจ๊การอ่ะแปลกกว่าชาวบ้าน เขาคงมีมุมมองคืออย่างเรื่องมรดกที่เจ๊การกำลังพูดถึงเนี่ยเขากำลังถามว่าอ้าวแล้วถ้าจะต้องทำพินัยกรรมไว้ถ้าคุณหม่ำจ๊กมกทำพินัยกรรมไว้ให้ลูกๆผลจะเป็นยังไงก็ต้องแบ่งตามที่คุณหม่ำทำไว้ไม่ว่าทรัพย์สินจะขายได้หรือขายไม่ได้ไม่เกี่ยวกันนะสมมติคุณหม่ำมีบ้านอยู่15หลังหรือมีที่ดินมีอะไรเนี่ยที่มันยังเปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้แต่มันสามารถตีมูลค่าได้นี่ว่ามูลค่าตรงนั้นประมาณเท่าไหร่เราก็ต้องแบ่งไว้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นบางครอบครัวเขาแบ่งโดยไปโอนในกรมที่ดินเลยนะไม่ต้องรอให้เจ้ามรดก สิ้นสังขารไป ละจากโลกนี้ไปก็ยังมีวิธีการหลายอย่างทีนี้ปรากฏว่า เรื่องของการแบ่ง พินัยกรรม มันจะมีเฉพาะคนที่เขามีทรัพย์สินเยอะ ถ้าเรามีหนี้เยอะเราไม่ต้องทำพินัยกรรมนะครับเปลือง ถ้าหนี้เยอะไม่ต้องทำพินัยกรรมเปลือง ถ้ามีแต่หนี้ไม่ต้องทำพินัยกรรมเปลืองตังค์ ไม่ต้องทำแต่ถ้ามีทรัพย์สินเยอะมีเยอะจริงๆเยอะที่ว่านี่คือ ไม่ใช่แค่หลัก 7 หลักถ้ามีสักประมาณ10 ล้านเนี่ยคุณต้องทำละเผื่อเดี๋ยวลูกๆคุณจะมีปัญหาพินัยกรรมมันดีอย่างนี้ มันจะมีประโยชน์ตอนอะไรรู้ไหม เราทนายอย่างเราเนี่ยทำคดี แย่งมรดกกันบ่อย เพราะมันไม่มีพินัยกรรมพอมันไม่มีพินัยกรรมพี่น้อง ที่คานตามกันมาก็ต้องมีคดีความฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมา ทุกคนก็อยากจะได้เงินมากขึ้นกว่าอีกฝ่ายถ้ามันเป็นพี่น้องคุยกันเนี่ยปัญหาไม่มีหรอกแต่ส่วนมากเนี่ยพี่น้องมันจะมีคนห้อมล้อม คอยยุยงให้ต้องมีเรื่องกัน แต่ถ้ามันมีพินัยกรรมคือไม่ต้องฟ้องร้องกันแบ่งตามนั้น อันนี้คือข้อดีแต่พินัยกรรมเนี่ยมันต้องไว้ใจกันจริงๆนะถึงจะให้เก็บมันไว้เพราะว่าอย่างทนายที่เก็บพินัยกรรมเนี่ยเขาเป็นพยานด้วย คือพยานในพินัยกรรมไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดก แต่เป็นคนบอกได้ว่ามัน เจ้ามรดกมีเจตนาให้ใครลงลายมือชื่อจริงไหม เราถ่ายกล้องเลยอ่ะของสำนักงานผมถ่ายกล้องเลยเอาต้องกล้องตั้ง นั่งทำอ่ะมาดามจะเอาอะไรบ้างเขียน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  เขียนเสร็จปุ๊บอ่ะอ่านให้ฟังบันทึกกล้องหมดว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่บันทึกหมดเจตนารมณ์คือต้องการให้คนไหนอะไรยังไงบ้าง ให้มาดามอ่านเองบันทึกไว้เองเวลาสมมติมาดามไม่อยู่แล้ว ลูกๆเถียงกันว่าทำไมคนนั้นได้มากคนนี้ได้น้อยเปิดกล้อง ถ้ายังไม่เชื่อมีการฟ้องร้องอีกก็ทนายก็อาจจะโดนฟ้องได้ว่าพินัยกรรมจริงไม่จริงพินัยกรรมปลอมไม่ปลอมไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่สำคัญ คุณลองนึกสภาพนะ คนที่เป็นผู้จัดการมรดกที่เป็นทนายความอ่ะ สมมุติมี 5,000 ล้านต้องบริหารจัดการต้องแบ่งกันสักคนละ500 ล้าน 1,000 ล้านบ้างให้กับ ทายาทที่เจ้ามรดกเขาต้องการให้ ถ้ามันมีการปลอมแปลงพินัยกรรมขึ้นมา มูลค่ามันกี่พันล้านน่ะ เห็นไหมฮะกระดาษหน้าเดียวแต่มูลค่ามัน เป็นหมื่นล้านอ่ะกระดาษหน้าสองหน้าที่คุณถามว่าเฮ้ยมันสำคัญไม่สำคัญ เนี่ยคือความสำคัญของพินัยกรรม มันเป็นความเชื่อใจ เชื่อใจ เชื่อใจว่าเราเนี่ยจะดูแลเขาเมื่อเขาจากโลกนี้ไปแล้วมันเป็นความเชื่อใจ แต่ไอ้ปกติเนี่ยนะไอ้ผู้จัดการมรดกเนี่ยนะ ผมจะบอกให้ว่าทนายเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นกันหรอกนะครับ ผมเนี่ยจะถามเลยแบบมาดามจะเอาใครเป็นผู้จัดการมรดกอ่ะเขาก็จะบอกว่าลูกคนนั้นคนนี้อ่ะเราก็จะเขียนไว้ให้เพราะในพินัยกรรมก็จะระบุเลยจะให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน ถ้าทนายเป็นผู้จัดการมรดก ทายาททุกคนก็จะเกรงใจทนาย แต่ ทรัพย์สินเขามันเยอะ เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาให้เขาแบ่งด้วยตัวเขาเองเวลาเขาตีกันนะเขาจะได้ไปตีกันเองไอเรามีหน้าที่แค่อ่านพินัยกรรมให้ฟังให้ไปแบ่งกันตามพินัยกรรม แต่เขาไม่แบ่งเขาก็ต้องไปฟ้องร้องกันเอาตามพินัยกรรมเราก็ต้องไปเป็นพยานทุกคดีที่เขาจะมีการฟ้องร้อง นั่นแหละครับ แล้วถ้าเกิดพยานอย่างเราที่เราลงลายมือชื่อเนี่ยเขาเกิดให้ไปเบิกแล้วเราปรากฏเรามีอคติ ว่าเอ้ยเราอยากให้ลูกคนโตได้น้อยลูกคนเล็กได้มากอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นเพราะงั้นเวลาเขาเลือก คนเก็บพินัยกรรมหรือเลือกทนายที่ไปดูแลเขาก็ต้องเลือกคนที่เขาไว้ใจ มันเป็นหลักการง่ายๆเลย มันไม่ได้ว่าเก่งไม่เก่งอยู่ที่ไว้ใจไม่ไว้ใจคือถ้าไม่ไว้ใจอะไรก็จบแหละ